S.U.N Reports by T.U.P. สวัสดีปีการศึกษา 2559 ค่ะ
สวัสดีปีการศึกษา 2559 ครับ วันนี้คงเป็นวันเปิดภาคเรียนวันแรกของโรงเรียนหลาย ๆ คนนะครับ หลังจากที่ได้ปิดเทอมไปนานแสนนาน
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ก็เป็นวันแรกของโรงเรียนเราด้วยนะคะ ที่เราจะได้เจอเพื่อนใหม่ ครูที่ปรึกษาใหม่ แล้วก็อะไรใหม่ๆ มากมายเลยค่ะ
ผมชักเริ่มอยากจะไปดูอะไรใหม่ ๆ แล้วสิครับเป
ใช่ค่ะ งั้นถ้าเราพร้อมแล้วไปชมกันเลย
ไปเลย สำหรับการเปิดภาคเรียนปีการศึกษา 2559 นี้ บรรยากาศของโรงเรียนเราก็เป็นบรรยากาศที่ตื่นเต้นและสนุกมาก เพราะทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอในการเปิดเทอม บางคนอาจจะพร้อมบ้างไม่พร้อมบ้าง แต่ผมเชื่อนะครับว่าทุกๆ คนคงมีความสุขสำหรับการเปิดภาคเรียนในครั้งนี้
วันแรกของการเปิดภาคเรียนนะคะ ก็จะมีกิจกรรมการต้อนรับนักเรียนหน้าเสาธง โดยผู้อำนวยการที่น่ารักของพวกเรา และทางโรงเรียนยังมีข่าวดีที่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้คะแนนสอบโอเน็ตวิชาคณิตศาสตร์ ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนนจำนวน 4 คนดังนี้ค่ะ 1. นางสาววรรณิชา สหัทพล ม3/3 2. นางสาวจิรชยา โชคพิพัฒน์กุล ม3/3 3. นายเตชิน ปัญญาสกุลวงศ์ ม3/3 และสุดท้าย นางสาวปาวรี คล้ายคลึง ม3/3 พร้อมกับนายชิน ธาราดลทิพย์ ม5/2 ได้รับรางวัลเหรียญทอง และเป็นผู้ได้คะแนนภาคทฤษฎีสูงสุด ในการแข่งขันชีววิทยาระดับประเทศ และนายพศกร ด่านพานิชกุล ม6/2 ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงในการแข่งขันชีววิทยาระดับประเทศอีกด้วยค่ะ และรางวัลที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งรางวัลนั้นก็คือ นายอภิชาติเมธี โชติรัตนพิทักษ์ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันฟิสิกส์โอลิมปิก ระดับทวีปเอเชีย ณ เมืองฮ่องกง สาธารณรัฐประชาชนจีน และเป็นตัวแทนการแข่งขันระดับโลก ณ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ระหว่างเดือนกรกฎาคม ซึ่งพี่อภิชาติเมธีไม่สามารถมาร่วมแสดงความยินดีได้ เนื่องจากติดภารกิจในการออกรายการโทรทัศน์ เดี๋ยวเราไปดูสัมภาษณ์จากพีทกันก่อนเลยค่ะ
ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่ชินนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็เคยทำงานกับ STAFF AV ของเรา ตอนนั้นพี่ชินทำอะไรครับ
ตัดต่อบ้างครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ไม่ค่อยทำอะไรแล้วครับ
แล้วตอนนี้พี่ชินมาทำชื่อเสียงอะไรบ้างให้กับโรงเรียนครับ
อ๋อ ก็ไปแข่งชีววิทยาโอลิมปิกระดับประเทศครับ ได้เหรียญทองกลับมา แล้วก็คะแนนภาคทฤษฎีสูงสุดครับ
แล้วพี่รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้รับรางวัล
ก็รู้สึกดีใจก็ภูมิใจมากครับ ที่ได้สร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนของเราครับ จริงๆโรงเรียนของเราครับ ถ้าจะสู้มันสู้ได้อยู่แล้วครับ อยู่ที่ว่าเอาเปล่าครับ มีรุ่นพี่มากมายดูตามหน้าโรงเรียนได้ครับ
และในปีนี้ผู้อำนวยการของโรงเรียนเราก็ได้เป็นครูที่ปรึกษาด้วยค่ะ ไปชมบรรยากาศกันเลย
ปีนี้ก็พิเศษสุดครับ ท่านผู้อำนวยการของเราได้มาเป็นที่ปรึกษาพี่ๆม.6 อีกด้วย เห็นพี่ๆแล้วคงดีใจและมีความสุขในการที่ได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการมาเป็นที่ปรึกษาในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
ดีครับว่าไงจ๊ะ
ทำไมท่านผอถึงมาเป็นที่ปรึกษาคะปีนี้
อ๋อคือจริงๆแล้ว การเป็นที่ปรึกษาเนี่ยโรงเรียนเราครูไม่พอ คือครูของเราเนี่ยจำนวนทั้งหมดโอ้โห100 กว่าห้องเนี่ยมันไม่พอไม่ได้มีคนเดียวใช่ไหมพอคนเดียวปั๊บเนี่ยวิธีการก็คือหนึ่งฝ่ายบริหารคือพวกครูเนี่ยก็ต้องลงมาช่วยบางทีครูใหม่ มาเป็นที่ปรึกษาของระดับชั้นมปลายเนี่ยเด็กโตเด็กค่อนข้างต้องใช้ครูที่มีประสบการณ์ เขาก็จะมีความสุขว่าผู้ในการนี่แม้แต่เวลาไม่ค่อยจะมีก็ยังมีเวลามาให้กับเขาอย่างเมื่อกี้ก็เห็นไหมบรรยากาศก็รู้สึกกันเองอะไรครูก็ได้สามารถที่จะเขารู้จักครูอีกทางหนึ่งได้ในฐานะที่เป็นครูประจำชั้นเดี๋ยวเวลาไหว้ครูเนี่ยมีความสุขมากเขาก็จะมาเจาะแจ๊ะอะไรของเขาตามภาษาครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับภาพบรรยากาศการเปิดเทอมวันแรกของโรงเรียนเรา
ใช่ค่ะ นอกจากจะเป็นวันเปิดเทอมวันแรกแล้วนะคะ ก็ยังเป็นวันที่มีการแสดงความยินดีให้กับนักเรียนที่ได้รับรางวัลโอลิมปิก และก็คะแนนโอเน็ตสูงสุดของประเทศค่ะ
ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีการเตรียมความพร้อมสำหรับปีการศึกษา 2559 นะครับ
ใช่ค่ะ งั้นพบกับเราใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้คงเป็นวันเปิดภาคเรียน เอาใหม่วันนี้คงเป็นวันเปิดภาคเรียน
แบบ ไอเนจี้นิดนึงได้ไหม
เอาใหม่เอาใหม่